อันนี้เก็บชั่วโมงหรือ
พี่หญิงอยู่ไหนไม่รู้
พี่ โบวาวานี่
เก็บชั่วโมงค่ะ
นี่ผมผมมา
อืม
มาขึ้น stream กับช่องนี้นะครับอะไรเนี่ย
เจ้าของ
บี บี Sexy Station หรือเปล่าผมมาผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดแล้วไม่
ฮะ
เดี๋ยวนี่ช่องบี
ผิดอันนั้นโอเค
บี
ไม่ใช่ค่ะคนละ
ไม่ผิด
คนไหนชื่อ
ช่องกัน ไม่มี
มาช่องผิด
มาผิดช่องไหม
คะ พี่คะ
จริงเหรอครับเนี่ยไม่ใช่หรอก
พี่อยู่จนจะลงกันหมดแล้วพี่บอกว่ามาผิดช่อง พี่คะ พี่ก็ทัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ชื่อโบค่ะโบ
ทั้งช่องมา
ช่อง
วา
เถอะค่ะพี่คะ
ชื่อช่องโบวาไม่ใช่ช่องบีบี
น่าสนุกครับ
ไม่เป็นไรมาแล้วผิดผิดไม่เป็นไร
จ้า
ฮะ
อืม
สวัสดีครับครู เอา
จ้า
สนุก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 
ความรู้จักกันไว้นะครับก็
สนุก
จริงๆผมได้ได้ทำการนัดหมายไว้ กับช่องช่องนั้น
จ้า
อืม
แต่คง
ฝน
สนุก
เขาคงจะไม่รอผมแล้วแหละ
ขอบคุณจ้า
พี่คะ
อะไรครับเนี่ย
สนุกสนุก
เอา
พี่
ครับดีแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
มาแปลกๆดีเลยดีครับสนุกดี
ฝนบอกว่าบอกแล้วนักร้อง ค่ะ
นักร้องหลง
มาแปลกๆเดี๋ยวคุณบวาก็จะงงๆอยู่ช่อง
ไหนมาแล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยิ้ม
เออ
เอา
บอกว่าบอกว่าเจอใครวะ
จริงๆนี่ช่องของพี่โบวาเหรอครับ
แต่ละคน แต่ละคนบอกเออ
คะ
คุณหมู
พี่
ผมมาจากไหนเนี่ย
คุณหมูชี้แจงคุณหมูชี้แจงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนะคะจานเพี้ยนเดี๋ยวหมูเคลียร์กับพี่ท็อปก่อนหมูจะไม่ทน
รอเคลียร์เลย
หมูจะไม่ทนแล้ว
หมูชี้แจงด้วย
อะไรเนี่ย
พี่คะ
อืม
พี่เข้ามาช่อง
หมูชี้แจง
คนหลอก
โบว่านะคะ
ไปเลย
แต่พี่ตั้งใจไปช่องไหนคะ
เออครับ
จริงอ่ะผมเห็นช่องเซ็กซี่อะไร
<laughs> ไปช่อง
station อะไรเนี่ยผมจิ้ม
บีบี
ปุ๊บแล้วผมก็มัวจัดเครื่องจัดอะไรอยู่ บี บี อะไร Sexy Station เนี่ย คือ
เออ
คือผมได้ทำการนัดหมายไว้ว่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ช่องของหมูป่ะ